เช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึง 12 นะคะ พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์มีชีวิตทั้งหมด และสัตว์ใช้งานทั้งปวงที่อยู่กับโนอาห์ในเรือ จึงทรงทำให้ลมพัด ผ่านมาเหนือแผ่นดิน น้ำก็ลดลง น้ำพุของบาดาลและช่อฟ้าทั้งหลายก็ปิด ฝนจากฟ้าก็หยุด น้ำก็ลดลงจากแผ่นดินเรื่อยๆ เมื่อล่วงไป 150 วันแล้ว น้ำก็ลดระดับลง ณ วันที่ 17 ของเดือนที่ 7 เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต น้ำนั้นลดระดับลงเรื่อยๆ จนถึงเดือนที่ 10 ในวันที่ 1 เดือนที่ 10 ก็เห็นบรรดายอดภูเขา เมื่อครบ 40 วันแล้ว โนอาห์ก็เปิดหน้าต่างที่ทำไว้ในเรือ ปล่อยกาไปตัวหนึ่ง กาก็บินและบินกลับมา จนน้ำลดแห้งจากแผ่นดิน โนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบตัวหนึ่ง เพื่อดูว่าน้ำลดไปจากแผ่นดินแล้วหรือยัง แต่นกพิราบนั้นไม่พบที่จะเกาะ จึงได้กลับมาหาโนอาห์ที่เรือ เพราะน้ำยังท่วมแผ่นดินอยู่ โนอาห์จึงยื่นมือออกไปจับนกพิราบนั้นมาหานำเข้าไปในเรือ โนอาห์เฝ้ารอคอยอีก7วัน จึงปล่อยนกพิราบไปจากเรืออีก เมื่อเวลาเย็นนกพิราบก็กลับมาหาโนอาห์และคาบใบมะกอกเขียวสด มาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว โนอาห์เฝ้ารอคอยอยู่อีก7วัน หลังจากนั้นจึงปล่อยนกพิราบไป นกนั้น ไม่กลับมาหาโนอาห์อีกเลย ค่ะสำหรับเช้าในวันนี้นะคะ ก็จะเฝ้าเดี่ยวในหัวข้อ เวลาของพระเจ้า จาก เหตุการณ์น้ำท่วมโลกนะคะ ไม่ได้เป็นที่รู้จักในหมู่ของคริสเตียนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอีกหลายๆของความเชื่อ หรือที่เรียกกันว่าตำนาน ไม่ว่าจะเป็นตำนานของกรีก ตำนานฮินดู ตำนานของบาบิโลน หรือแม้แต่ตำนานของอังกฤษกลาง แต่สำหรับคริสเตียนแล้ว เรื่องราวของโนอาห์เป็นเรื่องจริง และถูกบันทึกเขียนไว้ในพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นการดลใจมาจากพระองค์ แม้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่อว่าโลกนี้จะเคยถูกน้ำท่วมโลกมาแล้ว แต่ก็มี หลักฐานหลายๆอย่างที่พิสูจน์ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ไปเจอเปลือกหอยบนยอดภูเขา ที่ทำให้รู้ว่าโลกของเราเคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมมาแล้ว สำหรับเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้เห็นถึงการเตือนใจในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันที่จะต้องติดสนิทและอยู่ในขอบเขตของพระองค์ สำหรับวันนี้ทำให้เราเห็นถึง2อย่างหลังจากน้ำท่วม อย่างที่หนึ่งนะคะ 1 พระเจ้าไม่ลืมคนชอบธรรม พระเจ้าไม่ได้ใช้วันเวลาในการล้างโลก เหมือนสร้างโลกแค่6วัน แต่พระเจ้าใช้เวลาให้ฝนตกถึง40วัน40คืน และน้ำท่วมโลกอยู่150วัน ซึ่งนับว่าเป็นวันเวลาที่ยาวนานมากๆ โนอาห์และครอบครัวต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือ150วัน พระเจ้าไม่ได้ทรงจัดเตรียม พระเจ้าไม่ได้ระลึกถึงโนอาห์แค่เพียงแค่ว่าให้โนอาห์และครอบครัวรอด แต่ระหว่างชีวิตที่อยู่บนเรือ พระเจ้าทรงจัดเตรียมอาหารที่เพียงพอ พระคัมภีร์ก็ได้เขียนไว้ใช่ไหมคะว่าสัตว์เข้าไปทั้งหมดเท่าไหร่ ถือว่าเยอะมากกับ ถ้ารวมชนิดของสัตว์ก็หลายๆชนิดแล้ว รวมกันอีกก็หลายแสนตัว หลายหมื่นหลายแสนตัว พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมอาหารที่เพียงพอตลอดในการที่จะล้างโลก เรือของโนอาห์นับว่าเป็นเรือที่ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ เพราะว่าเราต้องใส่สัตว์เข้าไปทุกชนิดใช่ไหมคะ พระเจ้าไม่ได้ระลึกถึงโนอาห์แค่ในบนเรือ แต่ก่อนที่พระเจ้าจะให้ล้างโลก พระเจ้าต้องนึกแล้วว่าจะทำยังไงจะออกวางแบบเรือให้เหมาะสม เพื่อจะรองรับกับขนาดของน้ำหนักทั้งหมดที่อยู่บนเรือ ไม่เพียงแต่เท่านั้น ในโลกของเราใช่ไหมคะ โลกเรากลมก็จริง แต่ยังบางที่ก็อาจจะเป็นที่ราบบางที่ก็มีภูเขา พระเจ้าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของโนอาห์ครอบครัวและสัตว์ต่างๆ นับว่าเป็นการวางแผนที่ดีแล้วก็ควบคุมทุกอย่าง พระเจ้าวางแผนแล้ว พระเจ้าก็นึกถึงคนชอบธรรมใช่ไหมคะ พระเจ้าไม่ได้ลงโทษทั้งหมดเลย ต่อให้ในเวลานั้นบาปอาจจะมีถึง 99% และคนชอบธรรมมีแค่ 1% แต่พระเจ้าก็เลือกที่จะละเว้นคนชอบธรรม เราเห็นถึงการพิพากษาของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ลงโทษเพราะว่าเห็นว่าบาปเยอะเกินเท่านั้น แต่ยังมีคนที่ดีพระเจ้าก็เลือกที่จะเก็บไว้ ซึ่งมันต่างจากกับการลงโทษของมนุษย์เป็นอย่างมาก เชื่อว่าเราหลายๆคนอาจจะถูกลงโทษโดยเฉพาะระบบหมู่ ไม่ว่าจะเป็นในวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือกันอยู่หอพัก ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็เคยเป็นคนหนึ่งที่โดนลงโทษระบบหมู่บ่อยมาก อย่างเช่น ข้าพเจ้ามีของที่ครบทุกอย่าง แต่ เพื่อนๆขาดคนละชิ้น ข้าพเจ้าก็ต้องถูกลงโทษไปกับพวกเขาด้วย ถามว่าโกรธไหมก็โกรธ แต่มากกว่าความโกรธคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลงโทษคนที่ พร้อมทุกอย่าง แต่ละคนที่เตรียมของไว้ทุกอย่างแล้วยังต้องได้รับการลงโทษ ซึ่งเหตุผลของอาจารย์บางท่านก็ไม่สมเหตุสมผล เขาให้เหตุผลเพราะว่า เราอยู่ร่วมกัน เราก็ต้องรับโทษร่วมกัน ซึ่งมันไม่จริงค่ะพี่น้อง ทำให้เราเห็นว่าการลงโทษของพระเจ้ามีความยุติธรรมอยู่เสมอ วันเวลาของพระองค์ พระองค์เลือกที่จะทำแบบอย่างเพื่อที่ตามแผนการที่ดีของพระเจ้า ซึ่งมันผิดพลาดกับมนุษย์เป็นอย่างมาก อย่างที่สองที่เห็นชัดก็คือการรอคอยเวลาของโนอาห์ หลังจากที่น้ำค่อยๆลด เรือโนอาห์ติดอยู่บนเทือกเขาอารารัต ซึ่งอยู่จากระดับน้ำทะเลสูงถึง 5,165 เมตร นับว่าเป็นการที่สูงมากๆ แม้ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกจุดประสงค์ที่ให้ไปอยู่ยอดค้าง ทำไมเรือถึงต้องไปอยู่ค้างบนภูเขาขนาดนั้น แต่ว่าทำให้เราเห็นว่าเมื่อน้ำค่อยๆลด โนอาห์และครอบครัวก็ไม่ได้รีบออกมาทันที แต่ว่ายังรอคอยจนมั่นใจว่าปลอดภัยดีแล้วถึงจะออก การช่วยกู้ของพระเจ้าก็เหมือนกัน เมื่อน้ำลดแล้ว แต่ดูเหมือนโนอาห์ยังรอคอยวันเวลาอีกต่อไป พระเจ้ากำลังเตรียมอะไรบางอย่างไว้ให้กับโนอาห์ครอบครัว รวมถึงสัตว์ต่างๆ เพราะตั้งแต่วันที่นกพิราบคาบใบมะกอกเขียวสดกลับมา จนถึงวันที่พระเจ้าบอกโนอาห์ว่าออกจากเรือได้กินเวลาถึง 105 วัน เพราะพระเจ้ามีแผนการของพระองค์ และ เมื่อคนและสัตว์ออกไป สัตว์ก็ต้องคงกระจายกันไปตาม คนละทิศคนละทาง พระเจ้าจึงให้โนอาห์รออีกเพื่อที่จะให้เกิดผล พืชผักผลไม้งอกงามขึ้นมา เพื่อให้ได้มีใช้ทั้งคนและสัตว์ที่เพียงพอ พี่น้องคะ เราเห็นว่าการที่เรารอคอยวันเวลาของพระเจ้า มันอาจจะไม่ได้รีบทันใจเรา หรือในระหว่างที่เราลองคิดดูว่าถ้าเราติดอยู่บนเรือยนต์บนยอดภูเขาอ่ะ ต้องอีก100กว่าวันอ่ะ ซึ่งมันก็ตั้ง3เดือนกว่าอย่างเนี้ยค่ะ คิดว่าบางครั้งเราก็อาจจะเบื่อใช่ไหมคะ น้ำลดแล้วทำไมยังไม่ออก น้ำลดแล้วทำไมยังไม่ให้ออก นั่นอาจจะได้คิดคำถามแบบนั้น เหมือนกับเวลาที่เราติดโควิดใช่ไหมคะ หายแล้วก็จริง แต่ว่ายังบางทีหมอก็ยังต้องให้กักตัวอีก3วัน4วัน เพื่อที่ไม่ให้ เราได้รับเชื้อโรคหรือว่าแพร่เชื้อโรคได้ คิดว่าก็เป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะว่าพระเจ้าก็ต้องรอให้ทุกอย่างแห้งดีก่อน เราคิดดูว่าเรือติดอยู่ยอดบนภูเขาอ่ะ ซึ่ง ไปภูเขาอ่ะอาจจะมีน้ำขัง แล้วสิ่งมีชีวิตที่ตายอ่ะอาจจะมีกระดูกยังค้างอยู่อะไรอย่างเนี้ย ถ้าเราลงไปไม่ระมัดระวังก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุ ดังนั้นพระเจ้าก็ต้องรอให้มั่นใจว่าปลอดภัยสำหรับคนชอบธรรมแล้ว พระเจ้าถึงให้โนอาห์ออกมาจากเรือ ดังนั้นพี่น้องคะ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรอคอยวันเวลาของพระเจ้าเหมือนกับที่โนอาห์รอ เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเติบโตไปกับพระเจ้า บางทีการที่เราอธิษฐานมา10ปี 20 ปี พระเจ้าไม่ได้เงียบนะคะ แต่พระเจ้าแค่รอเวลาให้เหมาะสมถึงจะเกิดขึ้น ยอมรับว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเองก็เคยเป็นคนที่หัวร้อนมาก่อนหัวอารมณ์ร้อนเร็วมากบางทีเรารีบทำเรารีบมีเพื่อที่จะแบบมีการบ้านมีส่งมีอะไรโดยที่เรายังไม่ได้เช็คให้มันดีว่ามันถูกต้องไหมมันครบไหมมันตกหล่นตรงไหนไหมพอคะแนนออกมามันผิดคาดนะคะแนนเราได้น้อยกว่าที่เรามั่นใจว่าเราจะผ่านอย่างเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองความสัมพันธ์ก็เหมือนกันอารมณ์อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือความสัมพันธ์ของเรา หลายๆครั้งที่เราเห็นว่าความสัมพันธ์สั่นคลอนความสัมพันธ์หายไปเพราะว่าการที่เราให้อารมณ์ของเราอยู่เหนือความรู้สึกความถูกต้องนะคะดังนั้นเราต้องเรียนรู้รอคอยวันเวลาของพระเจ้า ค่อยๆค่อยๆเพราะในวันเวลาของพระองค์และในแผนการของพระเจ้าย่อมมีสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราอยู่เสมอค่ะ เวลานี้นะคะเราจะอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้านะคะที่จะให้เราทุกคนเรียนรู้กันที่จะรอคอยวันเวลาของพระองค์ร่วมกันนะคะ